ภัยเงียบ โรคหัวใจและหลอดเลือด สื่อวีดิทัศน์นี้เป็นผลงานของ นางสาว Atita Nillkan นักศึกษา หลักสูตรสาธารณสุขศาสตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นภัยเงียบที่พรากชีวิตของคนที่เรารักไปอย่างกระทันหัน โรคหัวใจและหลอดเลือดเกิดขึ้นได้อย่างไร เพื่อป้องกันและห่างไกลจากโรคนี้ให้มากที่สุด เราจำเป็นต้องทำความรู้จักกับการทำงานของหัวใจกันก่อน หัวใจเรามีขนาดเท่ากำปั้นมือ แม้จะเล็กแต่ก็ทำงานหนักไม่เคยหยุด ใน 1 วัน หัวใจเราเต้นเฉลี่ยกว่าแสนครั้ง เพราะหัวใจมีหน้าที่สูบฉีดเลือดให้หมุนเวียนทั่วร่างกาย ถ้าหยุดเต้นเมื่อไหร่ ระบบต่างๆในร่างกายของเราก็จะล้มเหลว และเสียชีวิตในที่สุด หัวใจมีลักษณะเป็นกล้ามเนื้อ ประกอบด้วยเส้นเลือดจำนวนมาก แบ่งเป็นเส้นเลือดดำและเส้นเลือดแดง ปัญหาของโรคหัวใจและหลอดเลือดจะเกิดที่เส้นเลือดแดงเป็นหลัก หลอดเลือดแดงมีหน้าที่ลำเลียงออกซิเจนจากปอดเพื่อเข้าสู่หัวใจ และส่งต่อให้หัวใจกระจายออกซิเจนสู่อวัยวะต่างๆในร่างกาย หลอดเลือดต่างๆมีลักษณะเหมือนหลอด ด้านในเป็นช่องว่างไว้ลำเลียงอนุภาคต่างๆของเลือด ภายในหลอดเลือดมีอนุภาคต่างๆมากมาย แบ่งออกเป็น 2 จำพวกใหญ่ๆ คือ เม็ดเลือดซึ่งประกอบไปด้วย เม็ดเลือดแดง มีหน้าที่ลำเลียงออกซิเจนจากปอดไปยังหัวใจ เม็ดเลือดขาว มีหน้าที่คล้ายกับตำรวจ คอยตรวจตราและขจัดสิ่งแปลกปลอมในร่างกาย ส่วนไขมันได้แก่ ไขมัน VLDL เป็นไขมันที่สังเคราะห์จากตับออกมาไหลเวียนในกระแสเลือดไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย หากระดับไตรกลีเซอไรด์สูง VLDL ที่เปรียบเสมือนกองทัพเสริมผู้ร้าย นอกจากเปลี่ยนเป็น LDL ได้แล้ว ยังรบกวนการทำงานของไขมันดี HDL อีกด้วย ไขมันตัวร้ายเรียกว่า LDL เป็นตัวการหลักทำให้คอเลสเตอรอลตัวร้ายในหลอดเลือดสูง เปรียบเสมือนเป็นผู้ร้ายสร้างปัญหาโรคหัวใจให้กับเรา ไขมันดีเรียกว่า HDL มีหน้าที่นำคอเลสเตอรอลตัวร้ายกลับไปฟอกที่ตับ การมี HDL มากๆ จะช่วยให้คอเลสเตอรอลตัวร้ายในหลอดเลือดลดลง เลือดไหลเวียนได้ดี โรคหัวใจและหลอดเลือดเกิดขึ้นเมื่อร่างกายมีไตรกลีเซอไรด์สูง ภาวะไขมันตัวร้าย LDL สูง ภาวะสารต้านอนุมูลอิสระต่ำ หรือความดันในหลอดเลือดผิดปกติ เมื่อระดับไตรกลีเซอไรด์สูง VLDL จะเปลี่ยนตัวเองเป็นไขมันตัวร้าย LDL ซึ่งตอนแรกยังมีขนาดปกติ แต่หากระดับไตรกลีเซอไรด์ยังคงสูง LDL จะแปลงสภาพเป็น LDL ที่มีเม็ดเล็กลง เรียกกันว่า smaller denser LDL หรือ SDLDL แผลงฤทธิ์ระรานหลอดเลือด เมื่อมีขนาดเล็กลงเป็น SDLDL มันก็จะสามารถเคลื่อนตัวเข้าไปในช่องว่างระหว่างเซลล์ของผนังหลอดเลือดได้ และฝังตัวอยู่ในผนังหลอดเลือด หากร่างกายของเรามีสภาวะต้านออกซิเดชันต่ำ หรือที่เรียกกันว่าร่างกายมีสารต้านอนุมูลอิสระต่ำ สภาวะนี้เองที่ทำให้เจ้า SDLDL ที่ฝังในผนังหลอดเลือด แปรสภาพเป็น Oxidized LDL เมื่อเกิด Oxidized LDL ระบบในร่างกายจะส่งสัญญาณเตือนว่ามีสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้น ร่างกายของเราก็จะสั่งให้เม็ดเลือดขาวเข้าไปจัดการกับ Oxidized LDL จากนั้นเม็ดเลือดขาวจะจับกิน Oxidized LDL เกิดกระบวนการแปลงสภาพเม็ดเลือดขาวเป็นเซลล์โฟมทำให้เซลล์ตายลง เกิดการสะสมของคอเลสเตอรอล โปรตีน และแร่ธาตุ และสะสมกลายเป็นตะกรันไขมันหรือ plaque ที่เกาะอยู่ในผนังหลอดเลือด เมื่อมีการสะสมคราบตะกรันไขมันในผนังหลอดเลือดมาก ผนังหลอดเลือดจะค่อยๆถูกดันตัวขึ้น และแน่นอน ช่องว่างในหลอดเลือดก็จะถูกบีบให้ตีบเล็กลงทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวก ขณะเดียวกัน การสะสมของไขมันและแร่ธาตุส่งผลให้หลอดเลือดขาดความยืดหยุ่น กระเทาะหรือปริแตกง่าย และเมื่อมีการปริแตก ร่างกายก็จะสร้างลิ่มเลือดมาเกาะ พอกพูนสะสมมากขึ้น มีผลทำให้หลอดเลือดบริเวณนั้นตีบหนักเข้าไปอีก ยิ่งทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวก ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดโรคหัวใจคือ เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ทัน ไม่สามารถลำเลียงเลือดสู่หัวใจได้สะดวก ร่างกายก็จะส่งสัญญาณเตือนด้วยการรู้สึกเจ็บแน่นหน้าอกด้านซ้าย บางครั้งปวดร้าวไปที่คอ แขนซ้ายด้านรักแร้ หลังหรือท้องส่วนบน สุดท้าย เมื่อหลอดเลือดมีอาการตีบมากๆ หากลิ่มเลือดมาปิดกั้น เลือดจะไปเลี้ยงหัวใจไม่ทัน เกิดภาวะตัน ทำให้หัวใจขาดเลือดหรือหัวใจวาย และเสียชีวิตในที่สุด อาการหลอดเลือดตีบไม่ได้เกิดที่หัวใจที่เดียว เพราะหากอาการนี้เกิดที่หลอดเลือดฝอยในสมอง สมองก็จะขาดเลือด ขาดออกซิเจนไปเลี้ยง เกิดอาการสมองวายหรือสโตรก อาจเสียชีวิตฉับพลัน หรือหากรอดชีวิต โอกาสพิการก็มีมาก แล้วอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเป็นโรคหัวใจ และเสียชีวิตก่อนวัยอันควร สาเหตุของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดมี 2 ปัจจัย ปัจจัยแรกที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้คือพันธุกรรม ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งในครอบครัวเป็นโรคนี้ เราก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้ได้เช่นเดียวกัน ปัจจัยที่ 2 เกิดจากตัวคุณเอง เริ่มจากพฤติกรรมการกินที่ไม่สมดุล กินหวาน มัน เค็ม แต่กินผักและผลไม้น้อย ภาวะน้ำหนักเกิน พุงใหญ่ โรคอ้วนซึ่งเป็นสาเหตุอันดับต้นๆของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ต่อมาคือการไม่ออกกำลังกาย ไม่กระฉับกระเฉง สภาวะความเครียดจากการทำงาน การพักผ่อนไม่เพียงพอ การสูบบุหรี่ นอกจากนี้ยังรวมถึงการมีโรคประจำตัวหรืออาการผิดปกติต่างๆ เช่น โรคเบาหวาน ระดับน้ำตาลมากกว่า 150 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ความดันโลหิตสูง โดยค่าบนไม่ควรมากกว่า 140 มิลลิเมตรประหลอด และค่าล่างไม่เกิน 90 มิลลิเมตรประหลอด รวมถึงสภาวะผิดปกติต่างๆ ในร่างกาย เช่น ระดับไขมันหรือคอเลสเตอรอลสูงมากกว่า 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ระดับโฮโมซิสเตอีนสูง หรือภาวะอักเสบ ก็ล้วนเป็นปัจจัยทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ทั้งนั้น และนี่คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้องค์การอนามัยโลกจัดให้เป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวัง ในปี 2554 โรคหัวใจและหลอดเลือดฆ่าชีวิตคนทั่วโลกปีละ 17 ล้านคน และคาดการณ์ว่าปี 2573 จะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นประมาณ 30% หรือประมาณ 22 ล้านคนทั่วโลก ในประเทศไทย จากสถิติล่าสุดพบว่าคนไทยเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือดชั่วโมงละ 2 คน แล้วเราจะหยุดความเสี่ยงนี้ได้หรือ ดังนั้นการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดจากการเลือกรับประทานอาหาร และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณเองตั้งแต่วันนี้ เป็นวิธีธรรมชาติที่ดีกว่าการใช้ยา หรือการรอให้เป็นแล้วจึงรักษา เมื่อคุณใส่ใจสุขภาพตนเอง ดูแลหัวใจให้แข็งแรง ร่างกายโดยรวมก็จะแข็งแรง จะดีแค่ไหนที่คนที่เรารักจะอยู่เคียงข้างเรา ทุกช่วงเวลาของมิตรภาพ ทุกช่วงเวลาความสุขที่ใช้ร่วมกันภายในครอบครัว
ด้วยความขอบคุณ อาจารย์ผู้สอน ดร.วรพล หนูนุ่น